พามาชมผักงามๆของผู้ใหญ่วานิชโคกหนองนาผู้ใหญ่วานิชแปลงผู้ใหญ่วานิชมีเมืองนะ โอ้สวยสวยสวยผักคะน้า อันนี้กวางตุ้งเหรอ อันนี้อะไรผู้ใหญ่ อันนี้กวางกวางตุ้งเหรอ อ๋อกวางตุ้งครับ กวางตุ้งป้าต้นเบลอปะต้า อ๋อ ผักอันนี้ผักชีผักชีกำลังขึ้นนะแปลงเนี้ย อืมผักชีกำลังขึ้น อ่าดูต้นกวางตุ้งเขาโอ้โห หิวเลยหิวผัด หิวผัดผักเลย เนี่ยดูต้นเขานะ ปาโตงามแท้ ดินก็ไม่ได้ดีโดอะไรนะเนี่ยดูดินเนี่ยดินก็แข็งแข็งนะ แต่ปลูกงามแท้ๆ งามครับใบนี่งามน่ากินครับปลอดสารด้วยที่สำคัญนะปลอดสารครับ นะมีแมลงแทะบ้างอะไรบ้าง โอ้โถดูดูดูต้นนี้จะกลายเป็นต้นมะพร้าวอยู่แล้ว <laughs> ใหญ่จริงๆนี่ เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่เขาจะตัดขายนะ เพราะว่าได้ได้กำลังกรอบๆเลย ดูคะน้านะใบเบ้อเร่อตื้อเลย อืมสมบูรณ์มาก ผู้ใหญ่ให้พร้อมเลยนะ แปดโมงครึ่งเอาเลย เขาให้เช็คแปดโมงครึ่งนะฮะ แปดโมงครึ่งเช็คระบบ เก็บไว้เผื่อได้ใช้
ที่เนี้ย เอาใส่ถุง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ มันมันมัน
ครบยังห้าโล
โลเนาะถุงเนาะ
อ่ะ
ผักคะน้าหายเหรอนะ อยู่นี่นะ <laughs>